เหล่าทวยเทพและอัครสาวกจากเรื่อง Gate สวัสดีครับผม LEELAB ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันข้อมูลต่อจากนี้มีการสปอยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนสปอยขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน
青い空の果て繋がった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。開いた扉。
และก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมใส่แว่น OPHTUS กับรุ่น Phantom ที่ใส่สบายทนทานมากๆ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาผมยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยครับทำให้ใช้มายาวๆจนถึงปัจจุบัน ถ้าอยากหาแว่นดีๆใส่ก็แนะนำเลยครับ โดยสามารถใช้โค้ด LEELAB เพื่อรับส่วนลด 100 บาทได้ด้วย ในช่วงนี้ OPHTUS เขาจะมีแคมเปญอำลาเผด็จการ เพียงซื้อแว่นรุ่นใดก็ได้ก็ลุ้นรับสิทธิ์ไปเที่ยวฟรียังเกาหลีเหนือ มูลค่ากว่า 30,000 บาท เห็นว่าเป็นจุดที่โดนัลด์ทรัมป์จับมือกับคิมจองอึนแถมยังพาไปเกาหลีใต้ต่ออีกสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ด้วย หากสนใจทั้งแคมเปญและแว่นก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดที่เพจ Facebook OPHTUS ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เหล่าทวยเทพในเรื่องนี้เป็นตัวตนที่มีอยู่จริงครับ และสามารถสื่อสารตอบโต้ได้กับผู้คน เหล่าทวยเทพที่มีการปรากฏตัวออกมาในเรื่องปัจจุบันมีทั้งหมด 12 ตน และไม่ทราบแน่ชัดว่ามีมากกว่านี้อีกหรือไม่ เทพเจ้าแห่งความมืด สงคราม ความตาย ความรุนแรง ความบ้าคลั่ง เอ็มรอย เอ็มรอยมักจะส่งสารผ่านคำพยากรณ์ไปยังผู้ที่นับถือในตัวเอง หรือไม่ก็ส่งผ่านอัครสาวก ตัวของเอ็มรอยไม่เคยปรากฏรูปลักษณ์ให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ มังงะ หรือนิยาย มีแค่การกล่าวถึงเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ทำให้เรายังไม่รู้ถึงบุคลิกภาพ เพศ หรือเรื่องอื่นๆ ได้แต่คาดเดาตามฉายาว่าเอ็มรอยอาจจะเป็นตัวตนที่กระหายอยากในสงคราม ความเจ็บปวด เป็นตัวตนที่ชั่วร้าย บ้าคลั่งและกระหายเลือด เมื่อมองดูอัครสาวกของเอ็มรอยด้วยแล้วก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะอัครสาวกของเอ็มรอยคือโรรี่เมอร์คิวรีและอัครสาวกที่ไม่ทราบชื่ออีก 2-3 คน ฮาร์ดี้เทพีแห่งยมโลก เทพีแห่งยมโลกที่ปกครองท้องนภา เป็นเทพีที่มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาให้เห็น โดยเธอถูกกล่าวถึงครั้งแรกในตอนที่โรรี่แสดงอาการหวาดผวาขึ้นในรถไฟใต้ดินของโตเกียวระหว่างที่เธอมาเยือนญี่ปุ่น โรรี่เปิดเผยว่าที่เธอรู้สึกหวาดผวาจนขนลุกเพราะเทพีฮาร์ดี้พยายามจะขอเธอแต่งงาน และสถานที่ที่เทพีฮาร์ดี้อยู่ก็คือใต้ดินในยมโลก ตัวของเทพีฮาร์ดี้นี่เองครับที่เป็นคนเปิด The Gate ประตูมิติที่เชื่อมต่อกับประเทศญี่ปุ่นขึ้น เหตุผลหลักๆที่เธอเปิด Gate นั้นก็เพื่อที่จะค้นหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวเธอ อีกเหตุผลหนึ่งก็เพื่อทำลายระบบเก่าของจักรวรรดิเพื่อสอนบทเรียนให้แก่เหล่าจักรวรรดิให้รู้ซึ้งถึงการประนีประนอมและไม่โอหังจนเกินไป โดยให้เหล่าจักรวรรดิเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังกว่าพวกเขา โดยให้เจอกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น หรือ JSDF นั่นเองครับ แม้ฮาร์ดี้จะได้รับการบูชานับถือจากมนุษย์ส่วนใหญ่ใน Gate แต่เธอก็ไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นมากนัก ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยคุกคาม โรคระบาด ฮาร์ดี้ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย ออกไปทางเมินเฉยและไม่แยแสซะด้วยซ้ำ เพราะเธอให้ความสำคัญกับประโยชน์ของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เธอยังเชื่อในหลักการที่เรียกว่าธรรมชาติคัดสรร ในตอนที่เฟลมดราก้อนออกมาอาละวาดได้ไล่ฆ่าเหล่าผู้คน เฟลมดราก้อนก็เป็นเสมือนเครื่องมือของฮาร์ดี้ เธอคิดว่าเฟลมดราก้อนทรงพลังมากพอที่จะทำลาย The Gate ซึ่งเชื่อมโยงกับต่างโลกนี้ได้ และมันน่าจะทำลายกองกำลังของญี่ปุ่นได้ด้วย เปรียบเสมือนการรักษาสมดุลของโลกให้คงอยู่ไว้ JSDF ทรงพลังเกินไปจนต้องทำลายทิ้ง แน่นอนว่าเฟลมดราก้อนตัวนั้นก็สร้างปัญหาให้กองกำลังญี่ปุ่นรวมถึงผู้คนมากมาย ฮาร์ดี้มองดูภาพความวุ่นวายนั้นด้วยความชอบใจ เธอเห็นความเดือดร้อน ความเจ็บปวด ความตายเป็นเพียงแค่สิ่งบันเทิงเท่านั้น จากการเมินเฉยของฮาร์ดี้ทำให้กลุ่มคนที่บูชานับถือเธออย่างดาร์กเอลเริ่มหาหนทางแก้ปัญหาโดยที่ไม่พึ่งพาในตัวฮาร์ดี้อีกต่อไปทำให้ดาร์กเอลไปขอความช่วยเหลือจาก JSDF หน่วยของอิตามิ ฮาร์ดี้ได้แต่ประหลาดใจที่เฟลมดราก้อนสุดแข็งแกร่งถูกฆ่าตายโดยกลุ่มของอิตามิและดาร์กเอลทำให้เธอตระหนักได้ว่ากองกำลังของญี่ปุ่นมีพลังมากกว่าที่เธอคิดไว้ นอกจากนี้ภายนอก Gate ซึ่งก็คือดาวโลกยังมีเทพอีกหลายองค์มากมายบนโลกทำให้เธอรู้สึกสนใจในดาวโลกมากยิ่งขึ้น เทพในโลกก็เป็นเทพจากทุกศาสนาทุกความเชื่อเลยครับ ตัวของฮาร์ดี้เป็นเทพีแห่งยมโลก เธอเลยพยายามหาเทพที่เป็นสายเดียวกันในดาวโลก อย่างเช่นที่ฮาร์ดี้เอ่ยถึงจะมีพระยมราช เทพแห่งนรกและความตายของฮินดู ฮาเดส เทพแห่งนรกของกรีก หรือแม้แต่อนูบิส เทพแห่งความตายของอียิปต์ โดยฮาร์ดี้เนี่ยเหมือนจะมีรสนิยมชอบผู้หญิงครับ ยืนยันจากคำกล่าวของโรดี้ที่เธอบอกว่าฮาร์ดี้เนี่ยเกลียดผู้ชายทำให้เธอบ่นว่าโลกนี้เทพที่เกี่ยวข้องกับยมโลกความตายมีแต่ผู้ชายทั้งนั้น แถมเธอยังวิจารณ์อนูบิสว่ามีหน้าตาประหลาดเหมือนกับสุนัข สุดท้ายฮาร์ดี้ก็ตกหลุมรักในตัวของอโฟไดเทพีแห่งความรักและความงามทำให้ฮาร์ดี้อยากไปนอก Gate เพื่อไปหาอโฟไดโดยให้อิตามิพาไป ซึ่งอิตามิก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเทพเหล่านี้มีจริงไหม เพราะมันเป็นแค่ตำนานที่เขาเคยอ่านมาเฉยๆ โดยสรุปคือฮาร์ดี้ไม่รู้ถึงกำลังรบที่แท้จริงของโลกเลยครับ ญี่ปุ่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของขุมกำลังที่โลกมี ตัวของโรดี้โกรธตัวของฮาร์ดี้มากครับ การกระทำที่ตามใจของฮาร์ดี้อาจทำให้โลกที่พวกตนอยู่ล่มสลายได้ การมาถึงของกองกำลังญี่ปุ่นที่มีเทคโนโลยีมากมายยังขัดต่อคำสั่งของพระเจ้าสูงสุด ที่ต้องการให้เทคโนโลยีลดลงเพื่อให้โลกยังคงสมดุลอยู่ แต่มันก็เป็นปัญหาใหญ่ที่พวกเทพเองก็ไม่สามารถแก้ไขได้ อัครสาวกของฮาร์ดี้คือจีเซล เอลันช์เทพแห่งภูมิปัญญา เขาเป็นเทพที่ก่อตั้งเมืองรอนเดลของจักรวรรดิเมื่อ 3,000 ปีก่อน ซึ่งณช่วงเวลานั้นเขายังไม่ได้เป็นเทพเต็มตัว เอลันช์มีพี่น้องฝาแฝดที่เป็นเทพเหมือนกันชื่อว่าลา ดันเคนเทพแห่งช่างตีเหล็ก ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวเขามากนัก เขามีอัครสาวกที่ชื่อว่ามอร์ธามอฟคิส มิริตะเทพแห่งความสมบูรณ์และการถือกำเนิด ผู้ที่บูชาและนับถือในมิริตะจะได้รับพรคุ้มครองอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะผู้หญิง นั่นคือการที่เธอจะไม่ตายจากการคลอดบุตร ในต่างโลกที่ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์และความรู้ระดับสูง การคลอดบุตรจึงมีโอกาสเยอะมากที่แม่เด็กจะตาย พรของมิริตะจะช่วยคุ้มครองให้มีชีวิตรอดในกรณีนี้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นผู้ที่บูชานับถือในเทพมิริตะ และต้องเคยเป็นโสเภณีมาก่อน แต่สำหรับผู้ที่มีเงินก็สามารถยัดเงินกับนักบวชของมิริตะเพื่อละเว้นเงื่อนไขนี้ได้ ยังไม่มีการเปิดเผยถึงอัครสาวกของมิริตะ เวฮารุน เทพีแห่งพฤกษา เดิมทีเธอเป็นภูตของผืนป่าที่วิวัฒนาการจนกลายเป็นครึ่งเทพด้วยตัวเอง ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเทพอย่างเป็นทางการ เธอแค่ทำหน้าที่ปกป้องดูแลป่าของตัวเอง แฟลร์เทพแห่งพระอาทิตย์ ไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเทพตนนี้ เขามีอัครสาวกที่ชื่อว่าแกรนแฮม พาราพอน เทพแห่งการล้างแค้น ไม่มีทั้งข้อมูลส่วนตัวและอัครสาวก ซับมุต เทพแห่งแสงสว่างและสันติสุข อาณาจักรเอเดนเป็นอาณาจักรที่นับถือบูชาในเทพซับมุตทำให้ซับมุตมอบพรแก่ราชวงศ์เอเดน โดยการมอบดาบโลหิตศักดิ์สิทธิ์ดีวาแก่พวกเขา ผู้ที่ครอบครองดาบโลหิตดีวาจะสามารถสั่งให้มนุษย์ทุกคนเชื่อฟังได้ แม้มันจะเป็นพรจากเทพซับมุตแต่มันก็ไม่ต่างจากคำสาป เพราะดาบเล่มนี้ถูกสร้างจากเลือดและหัวใจของลูกสาวตระกูลฟอน แห่งอาณาจักรเอเดน ส่งผลให้เด็กสาวเหล่านั้นเสียชีวิตเมื่อถูกใช้สร้างเป็นดาบ กษัตริย์แห่งเอเดนหลายรุ่นได้ใช้การสังเวยชีวิตของเด็กสาวที่เกิดในตระกูลฟอนเพื่อสร้างดาบโลหิต และใช้มันปกครองอาณาจักรมาหลายชั่วอายุคน ปัจจุบันดาบเล่มนี้ถูกครอบครองโดยมาเบลฟอน อัครสาวกของเทพซับมุต เดลดอตเทพแห่งพันธสัญญา ไม่มีข้อมูลอะไรมากนักเกี่ยวกับเทพตนนี้ ลูน่าริว เทพแห่งเสียงดนตรี ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลใดๆเช่นกัน ลา เทพแห่งการใฝ่รู้ เธอเป็นฝาแฝดกับเทพเอลานส์ ทั้งสองตนคือผู้ที่เริ่มสร้างเมืองรอนเดลขึ้นมาด้วยกัน ซึ่งไต่เต้ามาตั้งแต่ขั้นนักบวช ครึ่งเทพ และพัฒนาจนกลายเป็นเทพณปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เทพทั้งสองพี่น้องไม่มีอัครสาวกเปิดเผยออกมา รวมถึงข้อมูลส่วนอื่นด้วย เหล่าอัครสาวกของทวยเทพ ในเรื่องนี้จะเรียกว่า 12 อัครสาวก โดยหัวข้อนี้จะเป็นการขยายความของเหล่าอัครสาวกในภาพรวม และเล่าถึงข้อมูลบางส่วนของอัครสาวกในแต่ละตน อัครสาวกเป็นตัวตนที่คอยรับใช้เหล่าทวยเทพ ซึ่งอัครสาวกจะต้องกลายเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งเทพเสียก่อน การกลายเป็นครึ่งเทพไม่ได้มีเงื่อนไขบอกไว้ชัดเจน แต่พวกอัครสาวกคือสายพันธุ์ครึ่งเทพประเภทหนึ่ง นอกจากจะเป็นครึ่งเทพแล้วจะต้องได้รับการเลือกจากทวยเทพโดยตรง จึงจะกลายเป็นอัครสาวกได้ แต่ใช่ว่าเผ่าครึ่งเทพทุกตนจะกลายเป็นอัครสาวกหรือเทพได้ มันแล้วแต่เจตจำนงของบุคคลนั้นครับว่าอยากเป็นหรือไม่เป็น อย่างเช่นตัวของเวฮารุน เทพีแห่งพฤกษา ไม่ว่าเธอจะเป็นสายพันธุ์ครึ่งเทพ แต่เธอก็ไม่ได้ตั้งตัวเองเป็นเทพหรือเป็นอัครสาวกของเทพองค์ใด แค่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่านับถือเธอ และแต่งตั้งให้เธอเป็นเทพสำหรับพวกเขา ร่างกายของอัครสาวกสามารถฟื้นฟูบาดแผลได้ แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆก็ตาม แต่ชิ้นส่วนของอวัยวะที่ขาดไปจะต้องอยู่ใกล้ๆกันถึงจะฟื้นฟูได้ อัครสาวกจึงไม่ใช่ตัวตนที่จะตายได้ง่ายๆนั่นเองครับ ตามที่จีเซลกล่าวมาเหล่าอัครสาวกสามารถจะถูกผนึกได้ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือเวทมนต์ยกเว้นในกรณีที่อัครสาวกตัวนั้นได้ก้าวข้ามสายพันธุ์ครึ่งเทพไปแล้ว คือต้องบอกว่าอัครสาวกนั้นสามารถแข็งแกร่งได้มากกว่านี้อีกครับ แค่ต้องใช้ระยะเวลา อย่างเช่น อัครสาวกของเทพเอ็มรอยจะก้าวข้ามอายุไข ร่างเนื้อและเข้าสู่ความเป็นอมตะ พร้อมกับพลังที่เพิ่มขึ้น ในตอนที่มีอายุครบ 1,000 ปี หรือก็คือการก้าวเข้าไปยังขอบเขตของทวยเทพได้หากรับใช้เทพถึง1,000 ปี แต่ถ้าหากยังเป็นครึ่งเทพอยู่ก็มีสิทธิ์โดนผนึกได้ การแยกชิ้นส่วนร่างกายออกจากกัน และเอาไปไว้ในที่ไกลๆ อัครสาวกก็ไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ เช่น เอามันไปฝัง ซึ่งร่างกายของอัครสาวกก็สามารถถูกทำลายโดยอาวุธหนักจำพวกปืนหรือระเบิดด้วยเช่นกันครับ พลังที่เหนือมนุษย์และพลังในการฟื้นฟูก็ยังคงอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่อยู่ในโลกหลักก็ตาม อัครสาวกจึงไม่ได้ไร้เทียมทานขนาดนั้น ในต่างโลกแห่งนี้เหล่าอัครสาวกถือเป็นตัวตนที่อันตรายอย่างยิ่ง อาวุธอย่างดาบ ธนู หน้าไม้ ไม่อาจสร้างบาดแผลใดแก่อัครสาวกได้ และการไปยั่วยุพวกเขาก็มีแต่ทำให้ถูกฆ่าตายเปล่าๆ หน้าที่ของเหล่าอัครสาวกคือการหยุดยั้งเหล่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่คนในดาวพยายามสร้างขึ้น และกำจัดเผ่าพันธุ์ที่สร้างความน่ารำคาญ โดยเฉพาะสิ่งที่มาจาก Gate Gate หรือประตูมิติ มันไม่ได้เชื่อมต่อกับญี่ปุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ มันจะสุ่มเชื่อมต่อไปดาวอื่นๆด้วย เช่น ตอนที่ Gate เชื่อมต่อกับโลกของแมลงทำให้กองทัพแมลงบุกมาอาละวาด เผ่าพันธุ์ที่หลากหลาย วัฒนธรรม ล้วนผ่านเข้ามาทาง Gate ทำให้เหล่าอัครสาวกต้องคอยดูแลควบคุมผู้ที่เข้ามายัง Gate ยกเว้นกองกำลังของ JSDF ของญี่ปุ่นนี่แหละครับ ที่โรลี่และจีเซลประเมินแล้วว่าต่อสู้ได้ยาก เนื่องจากความรู้อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทรงพลัง พวกอัครสาวกอาจสร้างความเสียหายต่อ JSDF ด้วยพลังที่เหนือมนุษย์ แต่มันจะทำแบบนั้นไปได้นานสักแค่ไหน และมีประโยชน์อะไร เพราะ JSDF ของญี่ปุ่นก็ไม่ได้เข้ามารุกรานต่างโลกแต่อย่างใด พวกเขาเข้ามาอย่างเป็นมิตรทำให้โรลี่เลือกที่จะจับมือมากกว่าเป็นศัตรู นอกจากนี้ยังมีกองทัพที่ทรงพลังมากกว่า JSDF จากโลกอื่น เช่น จากโลกของแมลง กองทัพแมลงหรือ Warrior Bug ที่พวกมันไม่สามารถเจรจาได้และเข้าโจมตีอย่างเดียว มันสามารถต้อนโรลี่ให้จนมุมได้ และบังคับให้เธอต่อสู้ด้วยชีวิตสำหรับเหล่าอัครสาวกแล้วกองทัพแมลงสร้างปัญหาให้มากมาย ถึงขนาดที่ต้องบังคับให้ปิด Gate ในช่วงที่ Gate เชื่อมต่อกับโลกของแมลง ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าอัครสาวกไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดที่จะชนะทุกเผ่าพันธุ์ได้ อย่างไรก็ตามเหล่าอัครสาวกสามารถถูกทวยเทพเขี่ยทิ้งได้ และไปหาคนใหม่มาตั้งแทน อย่างเช่น เทพซับมุตที่เขาเบื่ออัครสาวกคนเก่าเลยแต่งตั้งมาเบลขึ้นมาแทน เหล่าอัครสาวกที่มีการเปิดเผยออกมา โรรี่เมอร์คิวรีอัครสาวกของเทพเอ็มรอย เดิมทีโรรี่เป็นนักบวชในวิหารของเทพเอ็มรอย อาณาจักรเอเดน อย่างที่ผมเคยบอกไป ในอาณาจักรนี้จะใช้เด็กสาวตระกูลฟอนมาสังหารเพื่อสร้างเป็นดาบโลหิตดีวา และเพื่อนของโรรี่ที่ชื่อว่าเบลกำลังจะโดนสังหารเพื่อนำมาสร้างเป็นดาบทำให้โรรี่พยายามที่จะช่วยเหลือเพื่อน ในคืนหนึ่งเทพเอ็มรอยได้ส่งสารเป็นเสียงกระซิบมาหาโรรี่ว่าเขาเลือกเธอ เธอจึงกลายเป็นอัครสาวกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกเธอ โรรี่รู้ได้ทันทีว่าตนเองกลายเป็นอัครสาวกของอิมรอยไปแล้วทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์ครึ่งเทพและได้เข้าช่วยเหลือเพื่อนของเธอได้สำเร็จ หน้าที่ของโรรี่ก็เป็นการดูแลแม่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเกิดขึ้น และคอยกำจัดเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูซึ่งมาจาก Gate ปัจจุบันเธอได้สังกัดอยู่ในหน่วยของอิตามิเป็นสารวัตรทหาร และยังเป็นทูตอย่างไม่เป็นทางการกับญี่ปุ่นอีกด้วย จีเซล อัครสาวกของเทพฮาดี จีเซลเป็นนักบวชเผ่าดราโกเนียน ผู้ปกครองแห่งเผ่ามังกร โดยเธอตั้งตนเป็นคู่แข่งกับโรดี้ หน้าที่ของจีเซลคือการควบคุมเหล่ามังกรไฟให้ทำตามคำสั่งของฮาดี จีเซลต้องมาชดใช้หนี้ของตนเอง หลังจากที่เธอผลาญเงินมากมายไปกับของกินในเมืองอัลนุสทำให้เธอต้องทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในอัลนุสซึ่งใกล้ฐานที่มั่นของญี่ปุ่น ในช่วงที่แมลงจากโลกอื่นเข้ามาอาละวาด จีเซลได้เข้ามาช่วยเหลือ JSDF และชาวเมืองทำให้ขับไล่กองทัพแมลงไปได้ เพื่อเป็นการตอบแทนหนี้ทั้งหมดของจีเซลจึงถูกละเว้น อย่างไรก็ตาม จีเซลยังคงทำงานในสังกัดของ JSDF อยู่ณปัจจุบัน จีเซลยังเป็นอัครสาวกเพียงน้อยคนที่สนใจในเทคโนโลยีของ JSDF นั่นคือปืนและ Rocket Launcher มอร์ท่ามอฟคิส อัครสาวกของเทพดันแคน เขาเป็นเผ่าคนแคระที่เคยสร้างง้าวขนาดใหญ่ให้กับโรรี่มาก่อน แกรนแฮม อัครสาวกของเทพแฟร์ แกรนแฮมเป็นเผ่าเอลฟ์ครึ่งเทพ เขาหรือเธอคนนี้คอยรับใช้เทพแฟร์อย่างใกล้ชิด มาเบลฟลอน อัครสาวกของเทพซับมุด เธอถูกล้างสมองโดยสาวกของเทพซับมุดตั้งแต่ยังเด็กทำให้เธอมองโรรี่และเทพเอ็มรอยเป็นศัตรู มาเบลเป็นทายาทโดยตรงของเบลฟอน เพื่อนของโรรี่ที่โรรี่เคยช่วยเหลือเธอไว้ มาเบลยังเป็นผู้ที่ครอบครองดาบโลหิตดีวา แต่ในเวลาต่อมาดาบเล่มนี้ก็ถูกผนึกไว้ในร่างของโรดี้ทำให้มาเบลสูญเสียอาวุธและพลังไป ก่อนที่เธอจะเข้าร่วมกับ JSDF ในภายหลังเหล่าอัครสาวกที่มีการเปิดเผยออกมาก็มีเพียงเท่านี้ครับ ในหัวข้อต่อไปจะเป็นมุมมองในด้านต่างๆ ของเหล่าทวยเทพและอัครสาวก ในด้านของความสามารถและต้นกำเนิด เหล่าทวยเทพในโลกนี้จะใช้ความสามารถของตนเอง นั่นคือการมอบพรให้กับเหล่าสาวกในขอบเขตโลกของตนเอง อย่างเช่น มิริตะที่มอบพรให้กับสาวกที่จะไม่ตายจากการคลอดบุตร เทพฝาแฝดอย่างลาและเอลันส์มอบพรให้ทำให้สาวกที่บูชาในตัวพวกเขา มีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้รวดเร็วขึ้น อย่างเช่น ตัวของเลเลที่เธอสามารถเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นและข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เพราะตัวของเลเลนับถือในเทพแห่งความใฝ่รู้อย่างลา โดยสังเกตได้จากชื่อกลาง เหล่าสาวกมักจะนำชื่อเทพที่ตนเองนับถือมาใส่ไว้ในชื่อกลางของตนเอง อย่างเช่นชื่อเต็มของเลเลคือเลเลลาเรเลนาหรือตัวของยาโอฮาดูชิ เพราะเธอนับถือในเทพีฮาดี แต่ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นยาโอโรดูชิ เพราะเธอนับถือในตัวของโรดี้ในภายหลัง ไม่มีการเปิดเผยว่าเหล่าทวยเทพใช้ชีวิตกันยังไง หรือต้นกำเนิดที่แท้จริงมาจากไหน ตามที่โรดี้บอกว่าเหล่าทวยเทพเปรียบเสมือนผู้ดูแลในต่างโลกแห่งนี้ แต่ในความเป็นจริงทวยเทพเปรียบทุกสิ่งในโลกเป็นแค่สวนสัตว์ของพวกเขาเท่านั้น เหล่าทวยเทพไม่ได้อยู่บนสวงสวรรค์หรือปราสาทที่ตั้งอยู่บนก้อนเมฆด้วย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ที่ใด ยกเว้นเทพีฮาดี้ที่เธออยู่ใต้ดินหรือที่เรียกว่ายมโลกเหล่าทวยเทพจะไม่มีกายเนื้อและไม่สามารถสร้างผลกระทบใดๆต่อต่างโลกได้เว้นเสียแต่พวกเขาจะเข้าสิงสู่เหล่าสาวกสักคนหรือไม่ก็ผู้คนสักคนสุดท้ายแล้วเหล่าผู้คนที่ถูกสิงสู่ก็จะถูกทำลายจิตใจเพราะว่ารับพลังจากทวยเทพไม่ไหวและอาจถึงตายได้ทำให้เหล่าทวยเทพไม่ค่อยจะมายุ่งในโลกเบื้องล่างด้วยตัวเองมากนักปัจจุบันเรายังไม่ทราบว่ามีเทพทั้งหมดกี่ตนและเทพสามารถมีเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเดิมที่เหล่าทวยเทพก็คือเผ่าพันธุ์ที่มีสติปัญญาของดาวดวงนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เอลฟ์คนแคระเผ่ามังกรแต่พวกเขาเริ่มจากการกลายเป็นนักบวชและกลายเป็นอัครสาวกและก็จะกลายเป็นครึ่งเทพเมื่อเป็นอัครสาวกรับใช้เทพจนมีอายุครบ 1,000 ปีอัครสาวกคนนั้นก็จะวิวัฒนาการและกลายเป็นเทพในที่สุดแต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนักบวชหรือเป็นอัครสาวกเสมอไปอย่างเวฮารุนเทพีแห่งพฤกษาที่เป็นภูตของผืนป่าก็สามารถวิวัฒนาการไปถึงขั้นทวยเทพได้โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นนักบวชหรือเป็นอัครสาวกแต่อย่างใดตัวของโรรี่ที่เธอมีอายุ 961 ปีนั่นหมายความว่าอีก 39 ปีเธอจะกลายเป็นเทพเต็มตัวและโรรี่ก็บอกว่าเธอจะเป็นเทพแห่งความรักอีกด้วยบางทีทวยเทพอาจจะเป็นวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตก็ได้ในต่างโลกแห่งนี้มันก็ไม่ได้มีเทพมากมายเหมือนในดาวโลกด้วยครับขนาดฮาร์ดี้ยังแปลกใจที่โลกมีเทพอยู่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดอย่างไรก็ตามพวกทวยเทพในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นฝ่ายธรรมะขนาดนั้นครับพวกเขาค่อนข้างกดขี่สิ่งมีชีวิตในต่างโลกทำให้ผู้คนล้าหลังและไม่พัฒนาไปไหนไม่อนุญาตให้สร้างเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลยเพราะพวกเทพรู้ว่าเครื่องมือเหล่านี้สามารถทำร้ายพวกตนได้หากเกิดปล่อยให้มนุษย์มีอิสระทางความคิดมากเกินไปพวกเทพอาจจะโดนกวาดล้างได้ทวยเทพเลยทำทุกวิถีทางเพื่อให้เทคโนโลยีและความรู้เหล่านี้ไม่เกิดขึ้นอย่างตอนที่เทพฮาร์ดี้ขู่เลเลว่าหากนำเทคโนโลยีและความรู้รวมถึงเวทมนต์ที่เธอวิจัยได้ด้วยความรู้ใหม่ๆของดาวโลกอย่างพวกอะตอมการผสมธาตุแก๊สอะไรพวกนั้นคือถ้านักเวทอย่างเรเรเผยแพร่ความรู้พวกนี้ไปพวกนักเวทก็จะพัฒนาขึ้นมากๆฮาร์ดี้เลยไม่ให้เรเลเปิดเผยให้คนในต่างโลกรู้เด็ดขาดไม่งั้นเธอจะโดนเก็บแม้แต่โลรี่ก็พร้อมที่จะฆ่าเรเลหากเธอเผยแพร่ข้อมูลของโลกโดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ฟิวชั่นที่เรเลกำลังศึกษาอยู่แต่ใช่ว่าพวกเทพจะไม่ให้วิจัยอะไรเลยครับพวกเขาอนุญาตให้วิจัยเวทมนต์ใหม่ๆได้ตราบใดที่มันไม่เป็นอันตรายต่อพวกตน ทวยเทพจากต่างโลกอย่างเอ็มรอยฮาร์ดี้หรือราและเอลันส์ต่างหัวเราะเยาะเย้ยเทพของโลกว่าเป็นพวกโง่เขลาที่ปล่อยให้มนุษย์ทำอะไรตามใจทั้งอาวุธและเทคโนโลยีหรือแม้แต่ยานอวกาศมันไม่ต่างอะไรกับการให้มนุษย์ขึ้นมาเล่นในสถานที่ของเทพเลยพวกเขาว่าอย่างนั้นแน่นอนว่าเมื่อคนในต่างโลกรู้ว่าพวกเทพไม่อยากให้ผู้คนสร้างอะไรใหม่ๆเพราะความขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวของตนเองพวกเขาก็ไม่พอใจมากๆและทำการคว่ำบาตรเหล่าทวยเทพโดยการไม่เป็นทั้งสาวกและไม่บูชานับถือเหล่าทวยเทพอีกพวกเขาหันไปพึ่งพากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นแทนไม่ก็เข้าไปร่วมมือกับกองทัพแมลงซึ่งก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น คำทำนายวันสิ้นโลกที่จะเกิดขึ้นกับต่างโลกแห่งนี้มันเป็นคำทำนายวันสิ้นโลกที่จะกล่าวถึงโลกในอนาคตหลายหมื่นหลายแสนหรืออาจจะหลายร้อยล้านปีข้างหน้าเหล่าทวยเทพจะตายไปและสิ่งมีชีวิตจะหายไปจากต่างโลกแห่งนี้เมื่อถึงครานั้นหมอกแห่งความว่างเปล่าจะกลืนกินโลกและนำพาเข้าสู่กาลียุคโดยหมอกดังกล่าวมีชื่อว่าอะโพคิฟา ซึ่งหมอกอโพคริฟาจะเกิดขึ้นเมื่อ Gate เปิดนานเกินไป หรือถูกเปิดออกบ่อยๆ เหล่าทวยเทพไม่สามารถหนีไปดาวอื่นได้ครับ พวกเขาถูกผูกมัดให้อยู่แค่ดาวดวงนี้ หากดาวดวงนี้แตกสลาย เทพก็จะพินาศไปด้วย ยกเว้นสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่สามารถอพยพผ่าน Gate เพื่อหนีไปได้ มันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเหล่าทวยเทพมากๆ ที่พวกตนได้แต่รอจุดจบอย่างเดียว ความสัมพันธ์ของเทพแต่ละองค์ก็ไม่ใช่ว่าจะกลมเกลียวกันครับ บางตนก็ไม่ลงรอยกันถึงขนาดให้พวกอัครสาวก หรือเหล่าคนที่บูชาเข่นฆ่ากันเอง มีแค่เหตุผลเดียวที่พวกเขาเห็นชอบร่วมกัน คือการไม่ให้มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า หากใครเคยเล่น D&D หรือ Dungeons and Dragons มาก่อน อาจจะคุ้นหูกับชื่อเทพหรือรูปแบบการให้พรของเทพบ้าง เพราะเทพในโลกนี้บางส่วนถูกอ้างอิงมาจากบอร์ดเกมอย่าง Dungeons and Dragons นั่นเองครับ ตัวของโรรี่บอกว่าทุกดวงดาว ทุกจักรวาลล้วนมีเทพเจ้าอยู่ทั้งสิ้น แต่ไม่แน่ใจว่ามีเทพองค์ใดมีอยู่จริงบ้าง รัฐบาลญี่ปุ่นไม่ได้เปิดเผยเรื่องทวยเทพแก่ประชาชน เพราะการที่บอกว่ามีสัตว์ประหลาดพันนั้นอยู่ใน Gate ไม่ได้จะสร้างความหวาดกลัว และสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ประชาชนซะเปล่าๆเอาละครับ และนี่คือข้อมูลของเหล่าทวยเทพและอัครสาวกจากเรื่อง Gate ครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day. Night and day.